และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาลอกการบ้านเพื่อนและถูกครูจับได้
เอ้ยข้อเจ็ดข้อเจ็ดตอบอะไรตอบเฮ้ยจะอุ้ยครูเห็นครูเห็น อืมอ๋ออย่างนี้นี่เอง
และนี่คือเวลาที่ผู้หญิงถ่ายรูป
Take your time.
หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน จามในที่สาธารณะ เวลาคุณจามที่บ้าน และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อไปโรงเรียนในวันศุกร์
Friday Friday
เมื่อไปโรงเรียนในวันจันทร์ บางครั้งเสียงเพลงก็ช่วยชีวิตคุณได้ และฉันกำลังจะตายหนึ่งสองสามสี่ go
อ้าว
ถูบ้านแบบไม่มีเพลง
อ่าโอ้โหตายดีว่ะ
ถูบ้านแบบเปิดเพลง
โอ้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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
และนี่คือผู้หญิงในหนังสยองขวัญ
No, no!
ประตูมันก็อยู่ตรงนี้อ่ะอีห่า
จะกินอะไรเปล่า
ไม่เอาอ้วน
โอเค
เอามือมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลย
และนี่คือเวลาแหลกในชีวิตจริง
โอ๊ยอ่ะโอ๊ยแหลกแหลกปิงขึ้นปิงขึ้นโอ้โอ้ยไม่น่าโหลดหนังโป๊เลยกู
Fire Fire และนี่คือวิธีการขอขนมของไมเล่ไซรัสในวันฮาโลวีน
Twerk or treat. It's not even Halloween, you little shit!
และนี่คือเวลาที่คุณหลับบนรถ บี ที เอส คุณไม่ได้น่ารังเกียจสังคมต่างหากล่ะ <laughs> กูบอกแล้วไงกูบอกแล้ว
ตกใจไหม มึงดูหน้ากูดิว่ากูตกใจไหม
ว้าวแม่งชุดลงด้วยชุดลงล้อเล่น และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเพลงดับสเต็ปถึงท่อนฮุก และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณถ่ายรูป
โอ้โหเอฟเฟกต์นี่สวยจังเลยไหนลองเอาออกดิ แบบนี้ใส่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมดีกว่าสุดยอด
วันนี้เราจะมาแกล้งน้องกันนะครับเอาโยนเลยลูกโป่งน้ำ